ทหารกองกำลังผาเมืองก็ยึดยาบ้าจำนวนกว่า 6 ล้านเม็ดซุกซ่อนอยู่ในรถบริเวณพื้นที่ชายแดนอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่นะคะแต่ว่าผู้กระทำผิดนั้นไหวตัวทันหลบหนีไปได้ค่ะ ยาบ้าจำนวน6,400,000 เม็ดเป็นของกลางที่ทหารกองกำลังผาเมืองยึดได้จากกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดเมื่อคืนนี้บริเวณถนนบ้านนาอ่อนตำบลเปียงหลวงอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่หลังจากที่เจ้าหน้าที่สืบทราบว่าจะมีการลักลอบขนยาเสพติดผ่านมา พันเอกปรีชัยผ่องแก้วผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพจึงได้สั่งการให้กองร้อยทหารม้าที่ 104 หน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพจัดกำลังพล 3 ชุดออกปฏิบัติการตั้งจุดตรวจจุดสกัดจนพบรถต้องสงสัยขับผ่านมาจึงได้แสดงตัวขอตรวจค้นค่ะแต่คนขับก็ได้จอดรถทิ้งเอาไว้และก็อาศัยความมืดหลบหนีไปได้ จากการตรวจสอบพบยาบ้าซุกซ่อนมาเต็มคันรถและโทรศัพท์มือถือที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุอีกหนึ่งเครื่องจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานพร้อมกับส่งให้ตำรวจนำไปขยายผลจับกุมผู้เกี่ยวข้องต่อไป พลตรีประภัสร์ ภพสุวรรณผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองเปิดเผยค่ะว่าขณะนี้กลุ่มผู้ค้ายาเสพติดยังคงมีความพยายามลักลอบนำยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาฝั่งไทยอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่มักจะแฝงตัวเป็นนักท่องเที่ยวจึงได้สั่งกำชับให้เจ้าหน้าที่นั้นเพิ่มความเข้มงวดในการเฝ้าระวังป้องกันและสกัดกั้นค่ะ